สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้เสียผู้สาวผู้บ้าผู้แพ้ผู้เฒ่าผู้แก่ ทีมงานของสาวทั้งสาวผู้ดีเทนก็สวยแต่ก็รวยมากๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ยีหลาน้อยน้องเนดีนาใครจักรจันนะคะเนาะเจอกันมื้อนี้วันพุธสีเขียวค่ะใช้เสื้อสีเขียวขี่มากับวันพุธสีเขียวหล่นแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นจังไดกันแน่อยู่ดีสำบายบ่ สาวผู้ดีเทนกับมื้อนี้ก็นางเปิ้นเบิ้น เฮ็ดคิ้วโกงๆปานขั้นสอนอยู่ในครัวอยู่บ้านนี่แหละค่ะบ่ทันได้ออกไปร้านอยู่ เพิ่งจะถูบ้านเฮ็ดงานบ้านงานหยังแล้วอาบน้ำอาบน้องเรากำลังสิเตรียมตัวออกไปค่ะ สาวผู้ดีเทนกับอีหลาหน่อยก็ลงคลิปไว้กับว่าท่านได้มีเวลาตอบคอมเมนต์ได้ค่ะพี่น้อง เออ ยามว่างสิก็ฝากหอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี่เนาะค่ะเนาะ ไปซาแน่ก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อ อันบ้านไหนที่ข่อยบ่ทันได้ไปก็จะฝ่ากมาเร่งรัดข่อยปานแผนกเร่งรัดหนี้สินของธกสเลยเด้อพี่น้องข่อยบ่ทันได้มีเวลาค่ะโทรศัพท์กัน อีกจักสองสามมื้อพุ่นละจังสิได้ไหม ก็เอาเคียงเก่าอันของพระเอกมาลอยใส่อัน อันใส่เมลเจ้าของค่ะจังได้เว้าได้หยังพอแต่บ่มีโทรศัพท์เจ้าของสิกะรู้สึกว่าได้ลงคลิปดูดูเด้บัดตอนนั้นมีโทรศัพท์เจ้าของบ่ค่อยได้ลง <laughs> ต้องฟ้าวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจังว่านั่นล่ะค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆอันกำลังใจอาจข้างหลังอาจจะมืดแน่เด้อค่ะเด้อสาวผู้ดีเทือนปิดไฟลองเปิดไฟแล้วมันนั่นสะท้อนแสงมันจ้าโพดแม่ค่ะแสงมันแสบตาโพดก็ใส่แสงจากหน้าต่างนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้อุณหภูมิสิบ สิบสามองศาค่ะ บ่หนาวบ่ฮ้อนเห็นอันเอ้ยจูนะคะเนาะเพิ่นถามว่าอีหลาคือใส่เสื้อผ้าบางใส่ลูกบ่หนาวติบ่หนาวเด้อค่ะ อีหลาบอกประจูกันแล้ว อุ้ย จะมาหายเถอะสาวเอ้า คุณแม่เห็นเจ้าของบ่คุณแม่ เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน ห่วงของเหล่น <laughs> บ่หนาวเด้อค่ะทั้งสาวผู้ดีเชิญที่มาตกสองมือแล้วก็มีแต่ฝนค่ะ บางมือก็มีแดดสิบเก้า สิบ สิบเก้า ยี่สิบองศาก็มีเด้อค่ะอุ่นแล้วค่ะบ่หนาวแล้ว อาจจะหนาวอาจจะหนาวช่วงยามเช้ากับตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะอีหล่าอย่าอมลูกมันติดอัน นี่ได้ลูกมันติดแทงคอมันติเป็นแผลลูก กับบ่หนาวแล้วค่ะหิมะตกมาสองมื้อคือจังว่านั่นล่ะค่ะ แล้วก็อีหยังอีกน้อยเดี๋ยว เออ ยังไปหาบ้านนั้นบ้านนี้บ้านนี้เบิดเด้อค่ะเด้อมีทีมงานหอบศาสตร์ใหม่เพิ่นเข้ามามากหน้าหลายตาหน้าใหม่ๆเข้ามาหลายค่ะค่ะส่วนทีมงานหอบศาสตร์เก่าประไพประเต็ม อันคุณเจมือยินคุณยายแดงแล้วก็หลายๆผู้หลายๆคนล่ะค่ะไอพอดไอหยังเนาะค่ะเนาะความมิ้นเพิ่นก็มาให้กำลังใจบ่ขาด จักคลิปจักหยังเลยมื้อใดบ่ได้ลงคลิปนี่ฟ้าวลงเสี่ยวข่อยแน่ฟ้าวลงเสี่ยวข่อยแน่ข่อยคิดฮอดเสี่ยวข่อย ก็อยากสิลงกันตลอดเลยล่ะค่ะ แต่มันก็ยากหลายๆอย่างนะคะเนาะ สะดวกยามไหนจังค่อยได้มาอันนี้ก็ถ้าบ้าน บ่ได้อยู่บ้านสิก็บ่ได้มานั่งเว้าแวะๆนำเด้ค่ะมันสิแทงคอลูกมันสิแทงคอแทงตาบอดอีพ่อสิประกอบซับหัวแม่ ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสหรอกค่ะพี่น้อง ยากจะน้ำผัวค่ะเออเพี้ยนผัวกับพ่อปานนั้นมากินข้าวกินน้ำข่อยนี่ป้อยผัวข่อยข้ามปีเลย <laughs> ข่อยป้อยผัวข่อยข้ามปีเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่งึดแด้เออเพี้ยนกับเพี้ยนคักเพี้ยนแน่แหม่เพี้ยนผัวเขาก็เข้าใจอยู่กับเพี้ยนผัวก็สิบ่ให้เวลาก็สิบ่ให้ผัวข่อยมีเวลากับครอบครัวเอาโลดแหม่พี่น้องวันหยุดแทนที่สิได้อยู่นำกันเฮ็ดอันกิจกรรมเมาะๆแม่ๆพ่อแม่ลูกอันนี้ยังสิมาต้อนรับเป็นแต่เพี้ยนแหม่ปานมีงานบุญวัดข่อยก็ล้างถ้วยล้างซ้างพับก็มือข่อยเฮ็ดงานปกติแหม่ข่อยก็ใจหายเจ้าพี่น้องก็เกิดการปล่อยผัวขึ้นเจ้าบัดนี้ข่อยสิเงิดหยังเนาะเออข่อยสู้บักคักเลยค่ะสู้เรื่องปล่อยผัวนี่ข่อยบอกแล้วว่าข่อยปล่อยผัวข่อยสู้ตายกันยังว่าเออเว้ามาแล้วก็สะบัดผมบับก่อนนั่น โอ้ยล่ะว่าอยากให้แม่บ่นให้พ่อติลูกเฮ้ยแม่บ่จมกับบ่จมดอกเอ้าคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ล่ะค่ะสิออกไปร้านก่อนค่ะฝนก็คือสิครึ้มครึ้มมาแล้วล่ะเจอกันตอนเที่ยงวันพุธนะคะเนาะข่อยบ่ทันได้ออกไปร้านอยู่ค่ะ ข่อยตื่นสายมื้อนี้ นอนขาขึ้นหางจุยแล้วพระเอกเพิ่นก็ตื่นไปแต่ตีห้าพุ่นล่ะค่ะเพิ่นออกไปซื้อของนำเปิดร้านมื้อวานนี่ค่ะก็พอได้ มีลูกค้าพอได้ค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปจั่งซั่นล่ะเฮ็ดไปพอรอร้านใหม่ ร้านใหม่ก็ไปเร่งสร้างอยู่เด้ค่ะ <laughs> ไปเร่งสร้างแล้วจนเขาสิบ่กอกซับหน้าผากข่อยแล้วล่ะ <laughs> เอาคลิปนี้เอาวิธีนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละค่ะอีหลาหน่อยมันช่วงสิหิวนอนเลยล่ะนี่บ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายคุณป้ากันแล้วลูกบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ อีหลาฮักแม่จ้ะเว้ยหลาฮักแม่ ป้าจีดแม่ก่อนที่ล่ะ ป้าจีดแม่ก่อน ป้าจีดแม่ยังโอ้ยไปพอละค่ะบ๊ายบาย พอจะมาหอดร้านค่ะพี่น้องข้าวกับบ่ทันได้กินนมกับบ่ทันได้กินถิ่มโตลงนอนหลับมิดอิ่มซิมค่ะ เลี้ยงง่ายคักลูกข่อยอ่ะ จะผู้ใดโทรมาพุ่นน่ะโอ้ย หลังจากที่ลูกค้าเบิดแล้วซ้ำอีหลานอน ก็จะได้ฟ้าวเฮ็ดแนวกินก่อนค่ะสิแกงอ่อมซี้นค่ะพี่น้อง คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผ้าแดง ใส่ผักลงไปค่ะพี่น้อง นี่บักเขือกับผักนี่หยังดอก มันเป็นขมๆคืออัน มันเป็นขมๆคือผักอัน คือผักอันนี่หยังก็ล่ะ ผักลืมผัวเออมันเป็นขมๆเหมือนผักลืมผัวนะคะ จะพามากินอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมซีนค่ะ มีผักในตู้เย็นเหลือๆก็เก็บขึ้นมา ซอกออกมากินโลดค่ะบ่ถิ่มนะคะ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผ้า แดงว่าซ่านคักเนาะเสียงข่อยแหม <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอย่าสะลองอันเพลงมันสิได้ผัวเฒ่า เออแต่มันก็อดบ่ได้เด้พี่น้องก็เสียฟังอยู่เด้คำสอนคำสอนของคนอันผู้เฒ่าผู้แก่ แต่มันก็อดบ่ได้แหมค่ะเอ้าบัดนี้มาสาวผู้ดีเถื่อนสิปรุงเคียงเพิ่นเด้อค่ะจักหน่อยอันปรุงเคียงแล้วสุกแล้วเฮาจังไปนั่งอันโสเหลกันเนาะ ก็ใส่ข้าวคั่ว รสดีผงชูรสลงไปแล้วค่ะบัดนี้ก็สิใส่ปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาแดกนี่ต้มเองเด้อค่ะ ปลาแดกต้มเองปรุงเองเลย ใส่ไปจักทัพพีหนึ่ง รูปไร้เดียงสา กัลยาปนา น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ล้างเคย อืมถือกินหอมหวนๆขึ้นมาจากพี่น้องหอมข้าวคั่วหอมปลาแดก แซ่บหอมแบบนี้เป็นตาแซ่บจนเทวดาเพิ่นสิได้ลงมากินน้ำพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะเออ ข่อยย่านอยู่ดอกข่อยเฮ็ดเนาะกินแซ่บปานนี้ข่อยย่านข่อยได้ผัวอีกจักคนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันได้ซิมเลย ก็หอมหวนๆขึ้นมาเหรอ แกงอ่อม นี่ล่ะค่ะใส่ข้าวคั่วเฮานี่ล่ะ หืม หอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคัก สะพอเทวดาเพิ่นมาเข้าฝันบอกแล้วเนาะบอกสูตรแล้วเนาะ แซ่บจนเทวดาสิได้ลงมากินน้ำพุ่นล่ะค่ะ เอาผักใส่อีกก่อน เสียดายผัก เดี๋ยวผักมันยุบเราก็สิโม <coughs> ปิดอันหมอไว้ปิดฝาหมอไว้เห็นผักยุบนะคะเนาะ มาค่ะบัดนี้พี่น้อง สุกแล้วค่ะว้ายเป็นตาแซ่บค่ะ แกงอ่อมนี่หอมหวนหวนฮอดอัน ฮอดเทวดาพุ่นล่ะค่ะจักหน่อยเทวดาเพิ่นก็สิได้ลงมากินแล้วเอ้าสาวผู้ดีเขียนจะกินข้าวกันเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจคลิปนี้อีพีนี้เอาไว้ส่ำนี้ไปละค่ะสิไปซดอันแกงอ่อมคักๆก่อนมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มาผู้ใดมีข้าวเหนียวก็ ถือมานำหิ้วมานำเด้อค่ะเอ้าคลิปนี้ละบ๊ายบาย